สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องสุคู่สุคน คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กน้อยหมู่นั้นไหน <laughs> สบายดีสุคู่สุคน เข้ามายินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่โลกของเผิ่งเลยพุทธิ มาเอ็ดพี่เลอสิว่าได้ <laughs> มื้อนี้ทักทายพี่น้องเป็นภาษาผู้ไทยเนาะ เว้ากันเว้าโนหัวม่วนอย่าถืออย่าซ่าได้เว้าได้ทุกภาษาได้แต่ว่าบ่เป็นซา <laughs> ภาษาเลยก็พออีเว้าได้ มื้อนี้พี่น้อง เอาไปภาษาใดเนาะบัด สิพาพี่น้องมาบ้านพ่อใหญ่เผิ่งมาพ้อหม่องท่องเที่ยวของอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นบ้านผาน้ำเที่ยงตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นมาพี่น้องผู้ใดบ่เคยมาพ่อใหญ่เผิ่งสิพาเที่ยว สิพาพี่น้องเบิ่ง ทายาทพ่อใหญ่เผิ่งลิงลิงลิง ติงลิงก็มีลิงก็มีปลาก็มีโอ้นักท่องเที่ยวมาหลายมื้อนี้มาแต่ไสแน่เนาะนี่เนาะ โอ้มีแต่ผู้จบๆงามๆแต่เนาะบ่เห็นหน้ายังงามอยู่เนาะป๊าดผู้นี้เป็นหยังนี่เป็นสิวบ่คือปิดหน้าไว้คักนี่ สวัสดีค่ะ มาจากบ้านใดเนาะนี่เนาะ บ่ปากบ่ติงเป็นใบ้ตัวนี้แหมสาวใบ้เอ๊ะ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  เอ๊ะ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 อีหล่ามาแต่บ้านใดนี่
บ้านโนนทองหลางจ้า
อ๋อโนนทองหลางจ้าโอ้มีตำบลใดเนาะโนนทองหลางจ้านี่เนาะ
ตำบลสีชมพูจ้า
อ๋อมันเว้าบ่เป็นเว้าเป็นอยู่ตัวนี้ อีหล่ามาแต่บ้านใดนี่
บ้านเดียวกันเลยจ้ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงจ้ะ
ที่บ่ได้ทันได้แปลงเพศตัว <laughs> อีหล่ามาแต่บ้านโนนทองหลางเอ้าอย่าหันหลังให้แม่ล่ะฮะม่วนปิ้งปลาเนาะ มาเที่ยวก็มาเที่ยวม่วนๆตัว มาหันหลังอันอวบอันให้จังได๋วะนี่
อายกล้องเนาะ
โอ้อายเหียงกล้องซื่อๆ สิพาไปฉีดยาอยู่ไหม
อ๋อฉีดแล้ว
ยินดีอาชีพละบ่อ๋อค่ะโอ้ผู้สาวผู้สาว อัน อ้ายสิพาเที่ยวดอก <laughs> โอ้ผีหน้าตัวใดเนาะพาว่าอ้ายเนาะบัด <laughs> เว้าหยอกนักท่องเที่ยวไว้ให้เขาเจ้ามีความทุกข์อยากให้เขาเจ้ามีความสุขพี่น้องครับ เออ <laughs> เอานักท่องเที่ยวมาหลายแต่ละมื้อต้องเฮาต้อง เขาเอิ้นหยังอ่ะเฮาต้อง present บ้านเฮาให้เป็นตาเบิ่งโอ้เหลี่ยม เหลี่ยมเหลือเกินเหลี่ยมม่งๆเลย <laughs> ท่านกินข้าวกินน้ำไปเนาะนักท่องเที่ยวนี่เนาะ อีหลาพานกินข้าวกินน้ำไปเนาะอ้ายสิพาไปกินข้าวบ้าน <laughs> อ้ายว่าสิพาไปกินข้าวนี่ว่างได้เนาะ โอ้ระฆังตัวนี้แหม ระฆังดังงางงางฮ้องใหญ่กว้างข้างหึมหึม โอ้ นี่ไปพุ่นละพุ่นละพุ่นละ นี่มองวายบ่อึดบ่อยาก <laughs> เพิ่นสิถ่ายรูปกับกวางว่าติถ่ายรูปกับกวาง เบิ่งละบ่ว่าเจ้าของกับกวางมันคือกันบ่ <laughs> บ่กล้าเปิดฮอดหน้า กวางก็มีโอ้บ่มีดอกโควิดแถวนี้มีแต่โคโยตี้ ขาย่างขาย่างขาย่าง โอเคบ๊ายบายมีความสุขสบายสบายวันหลังมาเที่ยวใหม่นะครับ อันอีหลานไอ้สิถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> เว้าหยอกพี่น้องนักท่องเที่ยวเขาอยากมาเที่ยว แต่ละมื้อก็สิมาถ้าบ่มีโควิดพี่น้องเอ้ยสิเว้าสู่ฟังถ้าบ่มีโควิดบ่ผมก็บ่ได้อยู่บ้านดอก <laughs> หาร้องหาลำไปซะละ <laughs> วันนี้มีโอกาสได้อยู่บ้านพุ่นน่ะโอ้ผู้สาว3คน ป๊าดฟ้านกินข้าวกับหยังน้อคือมีแต่ผู้อวบๆอันๆแท้น้อ กินข้าวกับลูกโป่งบ่ <laughs> พามาเบิ่งลิงกันนะ เป็นตาฮักเด้เขาเจ้ามากหลายตุปุติปิอยู่ <laughs> อยากถ่ายรูปนำมึงนี่มึงนะมึงนี่ขอโซฟีหน่อยโอ้เซลฟี่หน่อยสิอะติงนิ่งสิตายค่ะ <laughs> อุ้ย <laughs> โอ้ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด <laughs> สิล่ะพี่น้องพ่อใหญ่เผิ่งบ่มีหยังหลายเลย บ่ต้องซีเรียสนะโอ้พุ่นเบิ่งหน้าผา หน้าผาหน้าผาพูนพี่น้องครับหน้าผา อันนั้นหน้าผาอันนี้หน้าผาก <laughs> ระหว่างหน้าผากกับหน้าผาอันไหนเป็นตะเบิงกว่าหน้ากัน นี่วิว วิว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  นี่ละวิวพี่น้องหน้าผาหน้าผาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งพูน พูนเพิ่นถ่ายรูปกลางปีกกลางแขนยกหน้ายกหลัง <laughs> ก็พยายามสิเฮ็ดให้มันคือดาราเขาเจ้าก็ได้เนาะ <laughs>
มาทางนี้เลย
เสียงเสียงตาหน่อยเบิ่ง นักท่องเที่ยวมาจากอำเภอเดียวกันครับพี่น้องพุ่นเสียแดงๆต่างหมู่บ้านอ๋อแต่ไม่ตั้งใจเนาะ
ทางหมู่บ้าน
<laughs> พูดแล้ว <laughs> ยกนิ้วโป้ใส่เพิ่นได้เขาเจ้าก็ได้ อัน อ้ายว่าสิพาไปกินข้าวบ้าน <laughs>
ไปสวนดอกไม้แล้ว
โอ้โอ้อ้ายสิพาไปเบิ่งสวนดอกไม้ ว่าแล้วข้าพเจ้าสิพาลูกหลานน้องนุ่ง <laughs> พาไปเบิ่งสวนดอกไม้โอ้ดอกไม้ต้องมายามมื้อแลงยามมื้อเช้าตัว นี่ครับบรรยากาศการท่องเที่ยว แห่ง เขาเอิ้นว่า ท่องเที่ยวนวัดวิถี ของบ้านผาน้ำเที่ยงบ้านพ่อใหญ่เผิ่งนี่แหละครับพุ่นเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งปูนเป็นตาเบิ่งอยู่ นักท่องเที่ยวก็สิมารถต่างๆ นานา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโอ้ย รถกับคนแม่ผู้ใดเป็นผู้เลือกให้เนาะรถนี่นะมันคือกันแท้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> เบิ่งแหน่คันบักใหญ่บักงามบักเปียกเปียดเอาเบิ่งไกลๆว่ามันสิพูดน้อยๆ <laughs> มืดมืดมืด
นะ
เออไปสิพาเพิ่นไปเบิ่งบัดนี้ พาเขาเจ้าไปสวนกุหลาบ มาหยอกเขาเจ้า พอให้เขาเจ้าม่วน มาเที่ยวหน้า พอเขาเจ้าว่า ไปหาพ่อใหญ่นั่นนะ ผู้ลาวเอิ้นอ้าย <laughs> นี่ นี่ นี่ครับ มา มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ นี่มันจะเป็นที่ท่องเที่ยว อันนี้ก็มี นี่ นี่ ลิงก็หลาย อันนี้เรียกว่าพระพิฆเนศเนาะ พระพิฆเนศ เอาพี่น้องตะเวนเบิ่งหม่องท่องเที่ยว บ้านพ่อใหญ่เผิ่ง เป็นประมาณนี้ วัดครับ เป็นวัด วัดถ้ำ วัดถ้ำผาน้ำเที่ยง นี่วัดถ้ำผาน้ำเที่ยง วัดถ้ำผาน้ำเที่ยง นี่เบิ่งพี่น้องครับ นี่จะประมาณนี้ หม่องเที่ยว หม่องแยง หม่องชม หม่องเชย โอ้ นี่ต้นอีหยังเนาะ งามแท้นี่ ลองดู เขาเอิ้นต้นอะไรนี่ ใครรู้จัก นี่ครับ งามบ่ พี่น้องว่างามบ่ นี่ครับ มือสั่น จับกล้องกระเดย นี่เพิ่นสิเฮ็ดบ่อน้ำ บ่อน้ำเลี้ยงปลา บ่อน้ำเลี้ยงปลา นี่เป็นบ่อน้ำครับ <coughs> บ่อน้ำเลี้ยงปลา นี่หน้าผา ภูเขาสูง ภูเขา ภูเขา เพิ่นเฮ็ดน้ำตกจำลอง ยามหน้าฝน น้ำสิมาจากเทิงภู <coughs> มันก็สิไหลลงมาครับ